สวัสดีครับ และนี่คือรายการทำดีรวยได้นะครับ พบกับผมกันนภัทรทุกเช้าวันเสาร์อาทิตย์แบบนี้ แปดโมงสิบห้า ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ครับ เช้านี้ครับจะพาไปทานขนมครกสีหวานๆไส้ทะลักของร้านลุงทินขนมครกไส้ทะลักครับที่จังหวัดตรัง ลูกค้าต่อคิวกันยาวมากครับ และนิยมซื้อยกถาดแบบพิซซ่า ลุงทินบอกว่าทีเด็ดของขนมครกแกนะครับอยู่ที่ตูดครับ นี่เลยครับขนมครกสีหวานๆไส้ทะลักสูตรของคุณสุทินบรรจงช่วย หรือลุงทินวัย หกสิบสาม ปี ลุงทินเปิดร้านขนมครกไส้ทะลักได้ สี่ ปีแล้ว ขายตามตลาดนัดที่จังหวัดตรัง กระบี่ และสุราษฎร์ธานี ลุงทินบอกว่าทีเด็ดของขนมครกลุงทินอยู่ที่ตูด ตูดอะไร ตูดใคร เราไปคุยกับลุงทินกันเลยครับ สวัสดีครับลุงทินครับ ลุงทินเริ่มขายขนมครกไส้ทะลักได้ยังไงครับ
คืออย่างนี้ฮะเมื่อก่อนผมขายขนมไทยเป็นขนมสดขนมไทยพวกหม้อแกงทองหยอดเม็ดขนุนอย่างเงี้ยทีนี้ผมหาลูกน้องลูกจ้างยากมันเข้ามาเดี๋ยวก็ออกทำสองคนไม่ไหวเลยก็นั่งคิดไปคิดมาที่เราทำสักประมาณสองคนน่ะไม่ต้องจ้างใครคิดไปคิดมาก็ทำขนมครกขึ้นมา
ลุงทินลองผิดลองถูกอยู่นานไหมครับกว่าจะเป็นขนมครกไส้ทะลักที่กรอบอร่อย
ก็ลองผิดลองถูกอยู่นานนะฮะประมาณสักสองเดือนได้มั้งกว่าจะลงตัว
แป้งของขนมครกเนี่ยมีสีอะไรบ้างครับ
มีอยู่สามสีที่ผมขายอยู่ฮะมีสีใบเตยผมเอาน้ำใบเตยใส่เข้ามาแล้วก็เราเพิ่มผงผงใบเตยเข้าไปแล้วก็สีม่วงเราใช้ผงมันม่วงแล้วก็สีขาวเราก็ผสมแป้งธรรมดาขึ้นมาสีขาว
ทำไมลุงทินทำแป้งขนมครกถึงสามสีครับ
ที่ผมทำเป็นสามสีเนี่ยมันเป็นจุดเด่นของลูกค้าลูกค้าที่พอเดินปุ๊บเดินผ่านไปมันหันมามองถอยหลังกลับนะสนใจเลยก็ต้องซื้อลองดูดิพอลองไปลองมากลับมาซื้ออีกไม่อิ่มคือว่ามันอร่อยเดินไปเลยฮะ
ไส้ทะลักของขนมครกลุงทินมีทั้งหมดเจ็ดไส้มีไส้อะไรบ้างครับ
มีข้าวโพดมันม่วงมะพร้าวอ่อนเผือกลูกชิดฝอยทองแล้วก็ฟักทอง
ทำไมลุงทินถึงให้ไส้ทะลักเยอะขนาดนี้ครับ
ก็ไส้เยอะมันมันอร่อยฮะแล้วแต่คนชอบฮะเราชอบอย่างนี้แต่ว่าลูกค้าบางคนเขาก็ไม่ชอบเขาไม่เอาไส้ก็มีนะเขาบอกว่าเอาแป้งล้วนๆอะไรเงี้ยคือไส้น้อยๆส่วนมากลูกค้ามันเลือกไส้เลือกเองหมดเราก็ทำตามลูกค้าว่า
แล้วไส้อะไรขายดีที่สุดครับลุง
ที่ขายดีก็มีมะพร้าวฮะข้าวโพดสองอย่างเนี่ยฮะเราไม่มีไส้อื่นแต่มีมะพร้าวข้าวโพดขาดไม่ได้เลย
ทีเด็ดของขนมครกลุงทินอยู่ที่อะไรครับ
เราทอดสุกเรียบร้อยแล้วเนี่ยสุกปั๊บเราขึ้นมาแล้วเราตักประกบคู่มันจะเรียบดูน่ากินนะจุดเด่นคือว่าผมต้องการให้ตูดมันเนียนตูดขนมครกมันจะเรียบไม่ว่าขนมอะไรตามขนมเราต้องสวยอันดับแรก
ลุงทินขายขนมครกรูปแบบยังไงบ้างครับ
ใส่กล่องให้ลูกค้าได้ได้ถึงเจ็ดไส้แต่ราคามันก็อัพขึ้นไปเรื่อยแล้วแต่เขาเลือกถ้าไส้น้อยก็ถูกหน่อยถ้าว่าไส้มากก็แพงขึ้นมาหน่อย
แล้วราคาเริ่มต้นอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
ใส่กล่องก็เริ่มต้นก็ห้าสิบบาทมีเจ็ดคู่
ยอดขายเฉลี่ยต่อวันอยู่ที่ ห้าพัน บาทนะครับผมหักแล้วได้กำไรอยู่ที่ประมาณ สองพัน บาท เคยขายสูงสุดเนี่ยได้กำไรเท่าไหร่ครับ
ผมขาย สุดๆเลยตอนนั้นงานสองสามเดือนที่แล้วนี่นะผมขายในงานนั้นน่ะวันหนึ่งผมขายได้หมื่นแปดพันไม่ได้นอนขายตั้งแต่ตีห้าหัวรุ่งยันเที่ยงคืนนะฮะ
และถ้าคนอยากซื้อขนมครกลุงทินเนี่ยครับต้องติดต่อลุงทินที่เบอร์อะไรครับ
ศูนย์เก้าสี่สามสี่หกศูนย์ศูนย์แปดเจ็ดขนมครกไส้ทะลัก
ก่อนอำลากันครับลุงทินอยากฝากอะไรถึงทุกคนไหมครับ
ลุงทินขอบใจมากนะที่ให้ลุงทินได้สัมภาษณ์ในรายการช่องวันเนี่ยฮะขอบใจมากๆเลยขนมครกลุงทินคงขายดีขึ้นเพิ่มมาอีกนิดหนึ่งความอร่อยยังเหมือนเดิมนะความอร่อยของลุงทินไม่เคยเปลี่ยนขอให้ฝากทางรายการไว้ด้วยลุงทินไส้ทะลัก
ก็หวังว่าหลังจากที่ลุงทินออกรายการทำดีรวยได้ของเราไปนะครับผมยอดขายของลุงเนี่ยจะถล่มทลายนะครับไม่ใช่นิดนึงอย่างที่ลุงบอกนะครับ ตราบใดที่ท้องฟ้ายังมีนก ขนมครกก็ยังมีเตา เอาง่ายๆอย่างนี้แหละ